เป็นยังไงบ้างคะหลังจาก built-in งานของเราแบบ2 เดือนกว่าแล้ว
ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ใช้งานมาก็คือทุกมุมอะค่ะสามารถใช้งานได้หมดเลยค่ะก็คือก่อนหน้านี้บ้านอะบ้านโล่งมากแต่ว่าหลังจาก built-in ไปอะมันทำให้รู้สึกว่าบ้านอะเป็นบ้านจริงๆมันให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะแล้วก็แบบ มันดีอะมันดีมากค่ะใช่
อืมดีมาก
เหมือนยื่นเล็บให้เขาไปเบื้องต้นใช่แล้วเขาก็ออกแบบมาแบบตรงตามเล็บที่เราอยากได้เลย
เปิดมาแล้วก็คือเห็นเป็นดีไซน์ตอนแรกเนี่ยคืออยากออกแบบให้เรียบๆแบบนี้เลยไหม
ใช่ค่ะชอบความแบบเรียบๆมินิมอลมินิมอลหน่อยไม่ต้องแต่งเยอะอะไรประมาณนี้
อือหือตรงนี้คือโซนโปรดเลยไหมคะ
โซนโปรดมุมโปรดเลยค่ะใช่
มันโปรดเลยโอ้โหสวยมากอันนี้คือเป็นแบบว่ามีโมเดลน่ารักน่ารัก
ตกแต่งนิดหน่อย
ใช่ค่ะโอ้แล้วมาที่ดีไซน์ตรงนี้ค่ะก็คืออยากให้แบบดูมี detail ใช่ไหมคะก็เลยแบบเป็นเพิ่มมุมโค้งเข้าไป
<laughs> ใช่ค่ะจะได้แบบเก็บของได้อีกจุๆอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อีกจุๆแล้วก็คือข้างบนก็คือละมุนละมุนด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
บ้านคุณวงศธรนี่อยู่จังหวัดราชบุรีครับบ้านโป่งครับผม
อืมสะดวกไหมหรือว่าแบบ
สะดวกครับผมเพราะว่าออกเส้นนั้นก็ใช้เวลาการเดินทางไม่ถึงชั่วโมงครับการติดตั้งก็จะมีตรงจุดที่ว่าเป็นชุดทีวีมุมโค้งอยู่จุดหนึ่งครับเพราะว่าองศาของโค้งก็จะขาดไปอยู่ประมาณสัก4
อืม
มิลครับผม
อืม
เราก็ทำการเฉลี่ยแล้วก็เป็นการโป๊เก็บสีให้ลูกค้าไปเรียบร้อยครับผม
อ๋อ
หลังนี้มีจุดที่ทำทั้งหมดอยู่ 4 จุดครับผมก็จะเป็น partition กั้นระหว่างชุดทีวีกับห้องครัวนะครับแล้วก็เป็นชุดทีวีมีตู้เสื้อผ้ามีตู้กระจกครับผม
อืม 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 อ๋อ
ว้าว ตอนนี้นะคะพลอยพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่ก็คือโครงการอลินดานะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีเลย บอกเลยว่าด้านนอกนี่น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม ข้างนอกน่ารักขนาดนี้แล้ว เจ้าของข้างในบ้านจะน่ารักขนาดไหนคะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากลูกค้าจริงของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ พาไปบิวของเราพามาอยู่กับเจ้าของบ้านคุณแพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจาก built-in งานของเราแบบ2 เดือนกว่าแล้ว
ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ใช้งานมาก็คือทุกมุมอะค่ะสามารถใช้งานได้หมดเลยค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้บ้านอะบ้านโล่งมาก แต่ว่าหลังจาก built-in ไปอะมันทำให้รู้สึกว่าบ้านอะเป็นบ้านจริงๆ มันให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะแล้วก็แบบ มันดีอะมันดีมากค่ะใช่
โอ้ดีมาก แล้วก็ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ก็คือรู้จัก FN DECOR ของเราจากที่ไหนคะ
จาก Facebook ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือหาแบบ research เยอะมากว่าจะทำกับเจ้าไหน แบบให้ตรงกับ ref ที่เราอยากได้ด้วย ใช่ แล้วทีนี้ก็เนี่ยแหละ search ไปแล้ว Facebook มันเด้งขึ้นมา
อ่า
แล้วทีนี้พอเข้าไปแล้วแบบมันตรงกับ ความต้องการของเราอะค่ะ ก็เลยลองทักทีมงานไปดูใช่
ก็เลยลองค่ะ ทีมงานเป็นยังไงบ้างคะ ตอบเร็วไหมคะ
ตอบใช่ตอบเร็ว2-3 ทุ่มยังตอบเลยค่ะ
โอ้โห
ดีมากใช
2-3 ทุ่มคือตอบก็คือ่ แล้วแบบวัดหน้างานเลยไหมคะ
เอ
อ๋อ
อ นัดวันมาวัดหน้างานใช่ค่ะ
ตอนวัดหน้างานนี้คือแบบ inspector ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ละเอียด ละเอียดมากค่ะละเอียดวัดทุกมุมแล้วก็เหมือนให้คำแนะนำเบื้องต้นด้วยว่าแบบเออมุมนี้ต้องจัดแบบนี้แบบนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้
อ๋อ built-in ประมาณไหน
ใช่ค่ะ
ตอนที่จะแบบจะ built-in นี่มีแบบ concept หรือแบบสไตล์ที่อยากได้บ้างไหมคะ ตอนที่เลือกไว้
มีค่ะเหมือนยื่น ref ให้เขาไปเบื้องต้นใช่แล้วเขาก็ออกแบบมาแบบตรงตาม ref ที่เราอยากได้เลยค่ะ
ที่ดูไว้ built-in นี่จะโซนไหนบ้างคะ
ก็เนี่ยค่ะโซนหน้าทีวีแล้วก็โซนกั้นห้องแล้วก็อยากบิวห้องนอนนิดหน่อยค่ะจะเป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อแล้วก็ขอให้แบบฝากถึงทีมงานนิดนึงว่าแบบว่าทีมงานของเราแต่ละคนอยากพูดอะไรกับทีมงานไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อก็อันดับแรกก็คือต้องขอบคุณนะคะเพราะว่าทำให้บ้านเนี่ยเป็นบ้านที่สมบูรณ์แล้วก็ทำแบบให้มันรู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากขึ้น
นี่เราได้ฟังความคิดเห็นจากเจ้าของบ้านแล้วใช่ไหมคะ คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าคนที่ built-in แล้วเนี่ยเขาอยากแนะนำอะไร มีอะไรอยากจะแนะนำคุณผู้ชมไหมคะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากที่จะ built-in บ้านเนี่ยขอแนะนำนี่เลยค่ะ FN DECOR เพราะว่า ให้คำแนะนำดี แล้วก็วัดหน้างานละเอียดแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยเราสามารถ reflect หรือว่าให้เขามาแก้งานแล้วแบบแก้งานได้เร็วด้วยนะคะ
เรื่องแบบ service ของเราใช่ไห่มคะมีใช้บริการหรือยังคะ
ใช ดีมาก หนึ่งรอบ
อ้าวหนึ่งรอบแล้ว
แต่ว่าแก้ไปแค่แบบจุดเล็กน้อยนิดเดียวค่ะแล้วก็แค่แจ้งไปแล้วก็วันต่อมาก็คือมาแก้เลย
นี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นของเจ้าของบ้านนะคะแต่ว่าพลอยเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูงาน built-in ไม่ทราบว่าคุณแพรพาไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคงั้นเราไปเริ่มกันที่จุดแรกของงาน built-in กันเลยอันนี้เป็นโซนทีวีใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดู
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จุดแรกอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนรับแขกเลยใช่ไหมคะคุณแพร
ใช่ค่ะ
เปิดมาแล้วก็คือเห็นเป็นดีไซน์ตอนแรกเนี่ยคืออยากออกแบบให้เรียบๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะชอบความแบบเรียบเรียบมินิมอลมินิมอลหน่อยไม่ต้องแต่งเยอะอะไรประมาณนี้
ตรงนี้คุณแพรมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะในการออกแบบ
อ๋อเหมือนตอนแรกทีมงานก็ออกแบบเหมือนให้มีลวดลายครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าคือด้วยความชอบส่วนตัวอยากแบบให้มันเรียบไปเลยใช่ก็เลยขอปรับนิดหน่อยค่ะแต่ว่าหลังจากปรับออกมาแล้วก็คือสวยถูกใจ
สวยถูกใจเลยและนี่ก็คือแบบว่าตกแต่งสวยงามมากนะคะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
ใช่ อืม
ก็คือตรงนี้นี่คือไม่เห็นสายไฟเลยแบบ
ใช่ค่ะ
ใช้งานสะดวกขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่าแบบพอเวลาเรามีทีวีใช่ไหมคะสายเสยระยงระยางอะไรเงี้ยพอมี built-in แล้วก็คือดีเลยนะ
เก็บสายแล้วสวยสวยขึ้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะดูแบบเรียบไปเลยแล้วก็แบบจัดเต็มชั้นอันนี้คือแบบอยากให้เขาจัดเต็มทางพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้แบบมีพื้นที่เก็บของเยอะขึ้นด้วย
อุ้ยพลอยเพิ่งเห็นแบบดีไซน์ตรงนี้มันเป็นแบบมุมโค้งเลยทำให้มันดูแบบละมุนขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็คือออกแบบให้เหมือนเดิมเรา
ค่ะ
request เลย request เลย
request มาใช่ค่ะ
มี reference ไปให้ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วนี่ด้านหลังเราอันนี้คือเป็นดีไซน์
ใช่ค่ะ
partition กั้นโซนตอนแรกๆมันเป็นแบบห้องโล่งๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นห้องโล่งห้องกว้างเลยแต่ว่าอันเนี้ยก็ request ไปเหมือนกันว่าแบบอยากมีที่กั้นห้องหน่อยแบบแยกห้องรับแขกกับห้องโซนกินข้าว
แยกโซนใช่ไหมคะ อ๋อก็เลยออกมาเป็นแบบสวยๆ
ใช่ค่ะ
นี่หลังจากที่เราถามไปว่าเข้าอยู่ไปแล้วสองเดือนกว่าเลยแบบตรงนี้คือโซนโปรดเลยไหมคะ
โซนโปรดมุมโปรดเลยค่ะใช่
มันโปรดเลยโอ้โหสวยมากอันนี้ก็คือเป็นแบบว่ามีโมเดลน่ารักน่ารัก
ตกแต่งนิดหน่อย
ใช่ค่ะแล้วในส่วนของดีไซน์ค่ะคุณแพรก็คืออันนี้เนี่ยแบบ request เองเลยไหมว่าอยากให้เป็นช่องแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ๋ออันนี้ทีมงานออกแบบให้หมดเลยค่ะ
อ๋อแบบออกแบบให้หมดเลย
ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนเลยคือออกแบบแล้วสวยเลย
ก็คือเห็น 3D แล้วก็คือแบบสั่งทำเลยเอา
เอาเลยใช่ค่ะ
นี่พอแบบเป็นเห็นทั้งสองด้านโดยรวมแล้วก็คือบรรยากาศในบ้านนี่คือแบบน่ารักมากแล้วก็ดูอบอุ่นมากเลยค่ะขนาดเป็นสีขาวนะปกติแล้วแบบถ้าอบอุ่นอบอุ่นเนี่ยก็ต้องเป็นสีแบบน้ำตาลอันนี้คือด้วยแสงไฟด้วยการจัดวางก็คือมูดสวยมากอบอุ่นมากค่ะแล้วคุณแพรคะได้ข่าวว่ายังเหลืออีกหนึ่งห้องใช่ไหมคะที่ built-in
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นห้องนอน
อ๋อพาพลอยไปดูหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ว้าว อันนี้ก็คือในห้องของคุณแพร โซนนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมนะคะที่ built-in
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นดีไซน์แบบไหนคะ อันนี้คือ request เหมือนเดิม
อันนี้ก็ request เหมือนกันค่ะ request ว่าอยากได้แบบแบ่งสองตู้เพราะว่าแบ่ง
อืม อ่าแบ่งเป็นสองตู้
ผู้ชายผู้หญิงใช่ค่ะแล้วก็
อ่า
มีช่องเก็บของนิดหน่อยค่ะ
งั้นเริ่มที่สไตล์กันก่อนเลยค่ะที่แบบว่าอยากให้สไตล์ล้อกับข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้มันแบบเดินข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วแบบมันมีความเชื่อมโยงกันอะไรประมาณนี้
อ๋อเป็นสไตล์เดียวกัน
ใช่
คือข้างบนนี่แบบเก็บของได้เยอะไหมคะคุณแพรได้แบบใส่ของอะไรไปบ้าง
เก็บของ เก็บของได้เยอะเลยค่ะข้างบนยังมีช่องว่างอยู่เลยเก็บยังไม่หมดเลยเพราะว่าเยอะมาก
<laughs> ว้า นี่นะคะข้อดีของการ built-in นะคะก็คือมีพื้นที่ใส่ของจำเป็นนะคะได้เยอะขออนุญาตเปิดสักตู้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ก็คือแบบพื้นที่ข้างในค่ะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะแบบใส่ของได้เยอะแล้วก็มีไฟด้วยอันนี้คือแบบสะดวกขึ้นไหมคะเวลาเปิดตู้เสื้อผ้าขึ้นมาแล้วมีไฟ
ใช่ ค่ะ สะดวกด้วยสวยด้วยค่ะ
เอ้ยสวยด้วยอันนี้คือต้องการให้มีชั้นข้างในด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้ก็ request เหมือนกันค่ะ
request เหมือนกันว่าให้แบบว่ามีชั้นใส่ของเยอะๆ ตรงนี้ก็คือวางของได้อีกด้วย
ใช่
เก็บของได้
ใช่ค่ะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะ ข้างบนนี้ก็คือเก็บได้เยอะโอ้แล้วมาที่ดีไซน์ตรงนี้ค่ะ ก็คืออยากให้แบบดูมี detail ใช่ไหมคะ ก็เลยแบบเป็นเพิ่มมุมโค้งเข้าไป
ใช่ค่ะจะได้แบบเก็บของได้อีกจุๆอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อีกจุๆแล้วก็คือข้างบนก็คือละมุนละมุนด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่พอเป็นงาน built-in เราไม่มีแบบหลังตู้เนาะไม่ต้องทำความสะอาดข้างบนสะดวกขึ้นไหมคะ <laughs> สะดวกขึ้นนะคะ
ชอบเลย ชอบเลยค่ะ
นี่มาที่ต่อไปค่ะอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ลองใช้งานหรือยังคะคุณแป้ง
ใช้งานบ่อยเลยค่ะทุกเช้า
ใช้งานบ่อยทุกเช้า อันนี้ก็คือแบบ interior ของเราสวิตช์ไฟเป็นไฟขาวไว้แต่งหน้าสวยๆดีเลย
<laughs> ดีเลยค่ะ
นี่อันนี้ก็คือมีลิ้นชักด้วยนะคะ เป็นแบบว่าดึงออกมาเป็น soft close ไหมคะเนี่ย
ซอฟต์โค้ด่
นี เรื่องระบบแบบ soft close
<laughs> ดีเลย
ห้องนี้ก็คือโดยรวมนี่แบบสวยมากอุ้ยแต่ว่าอันนี้คือเป็นกุผนังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีกลัวผนังอีก
อือหือนี่กุผนังหัวเตียงเนียนตาไปเลยนะนึกว่าเป็นผนัง
อืม ที่จริงเป็นเสาค่ะ
อ๋อข้างหลังเป็นเสาเหรอคะ
เป็นใช่ค่ะที่จริงเป็นเสาข้างในแต่ว่าแจ้งทีมงานไปว่าอยากกุผนังอะไรทีมงานออกแบบให้เองเลยไม่ได้แบบไม่ได้ request ลวดลายอะไรเลยใช่
อ๋อ แล้วแบบดูเข้ากับห้องมากเลย อันนี้ก็คือเป็นลายแบบเรียบๆเนาะแต่ดูแบบว่าทำให้ห้องตรงนี้เนี่ยดูแบบกว้างขึ้นเนาะแล้วก็แบบปิดเสาได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
สวยเลยไม่รู้เลยถ้าคุณแพรไม่บอกว่ามันเป็นเสาแต่ว่าได้ข่าวว่ามันมีไฟด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมีด้านหลัง
แต่ อ๋อมีด้านหลังแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นเพราะว่ามันยังเช้าอยู่
ใช่ค่ะก็คือตอนคืนเวลาเล่นโทรศัพท์แล้วก็เปิดไฟหัวเตียง
ตอนกลางคืน นี่โอเคเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คืองาน built-in นะคะห้องสุดท้ายแล้วของเราวันนี้
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่พลอยเนี่ยพาคุณผู้ชมนะคะไปดูผลงาน built-in ที่คุณแพรเนี่ยเป็นคนแบบว่าพาไปเองเลยสวยไหมคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนะคะอยาก
อืม
built-in เนี่ยก็สามารถติดต่อบริษัท FN Decor Design นะคะเข้าไป built-in บ้านของคุณลูกค้าได้เลยค่ะคุณแพรคะวันนี้ก็คือขอบคุณมากนะคะที่แบบว่าพาเราไปดู
อืม
ผลงาน built-in จุดแบบสวยๆทั้งนั้นเลยก็ก่อนที่จะจากกันไปค่ะพลอยก็มีกิจกรรมสุดพิเศษมาบอกคุณแพรด้วยก็คือกิจกรรมอวดบ้านสวยกับ
ค่ะ
FN Decor Design นะคะเพียงแค่คุณลูกค้าเก่าหรือว่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ่ายมุมไหนที่ built-in กับเราก็ได้ค่ะเข้าไปคอมเมนต์ในกิจกรรมอวดบ้านสวยนะคะรับไปเลยค่ะ gift voucher มูลค่า 1,000 บาทจากเซ็นทรัลนะคะไปช็อปกันให้จุใจเลยค่ะคุณแพรร่วมกิจกรรมหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเรารีบไปถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์นะคะเดี๋ยวส่งตรง gift voucher ถึงบ้านเลยค่ะ
ได้ ได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพลอยก็ขอลาไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้านะคะจะพาไปดูโครงการไหนงาน built-in สไตล์อะไรนะคะอย่าลืมติดตามชมวันนี้คุณแพรขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย